พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ มีประโยชน์กับชีวิตของเราอย่างไร และเราสามารถทำได้จริงๆหรือนะครับหลายคนอาจจะตั้งคำถามหรือเคยได้ยินมานานแล้วคำว่าพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ว่าความหมายเนี่ยมันหมายถึงอะไร และมันเกิดประโยชน์ยังไง ถ้าหากว่าเราทำความรู้สึกหรือว่าตระหนักอยู่ในใจของเราอย่างแท้จริงว่าเราควรที่จะมีความพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วก็ขอให้เรายินดีในสิ่งที่เราได้มาเป็นสิทธิกรรมสิทธิ์ของเรานะครับ หรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ยินดีในสิ่งที่เรามีที่เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูความหมายของสิ่งเหล่านี้นะครับ ว่ามันจะเกิดประโยชน์อย่างไร ความหมายเหล่านี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราแล้วนำไปสู่ความรู้สึกว่ามันมีความสุข หรือว่ามันสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้อย่างไรนะครับ มาดูคำแรกกันนะครับว่า ความพอใจในสิ่งที่มี อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่เนี่ยถ้าเราหากว่าเราไม่เกิดความ พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่มันอยู่กับตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่ความคิดของเราเองนะตัวของเราเองเราก็ไม่พอใจ <laughs> เราไม่พอใจความคิดของเรา เราไม่พอใจสิ่งที่เรามีอยู่ เราไม่พอใจเสื้อผ้าอาภรณ์ไม่พอใจอะไรที่เรามีอยู่ อันนี้คือหมายถึงตัวของเราเองนะครับ แล้วก็หมายถึง พ่อแม่พี่น้องญาติของเราแฟนของเรา หรือว่าลูกหลานของเราญาติของเราเราไม่พอใจ อันนี้ก็ น่าจะอยู่กับเขาได้ยาก แล้วในที่สุดเราก็ต้องดึงตัวเราเองออกไปจากเขา หรือว่าปลีกตัวเราเองออกไปจากเขา หรืออย่างน้อยที่สุดเราก็รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยอยากที่จะออกไปจากสิ่งเหล่านี้ที่เรามีอยู่ หรือว่าบุคคลเหล่านี้ที่แวดล้อมเราอยู่ เราไม่พอใจเขานะครับ คืออยู่กับใครก็ไม่พอใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดความไม่พอใจเนี่ยมันเป็นที่มาของความทุกข์เนาะ อยู่กับคนนี้ก็ไม่ดีเลยแย่จังเลย อยู่กับคนนั้นก็ไม่ดีเลยแย่จังเลย มีบ้านหลังเท่านี้ก็ไม่ดีเลยแย่จังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่กับใครแล้วแต่อยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟน แฟนเราก็ไม่ดีเพื่อนเราก็ไม่ดีลูกหลานเราก็ไม่ดี ไม่พอใจไปซะทุกอย่างแบบนี้มันก็ทุกข์นะ <laughs> มันก็ทุกข์ เราทำไมไม่คิดว่าอย่างน้อยมันก็มีนะอย่างน้อยก็มีใครเคยดูหนังเรื่องอะไรที่เป็นหนังฝรั่งนะครับ ที่เขา เหมือนกับเรืออับปางแล้วเขาก็รอดอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ไปติดเกาะอยู่ในเกาะหนึ่งที่ไม่มีใครเลยนะ ก็ อยู่คนเดียวมันก็เหงานะครับ เหงาก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับใครจะระบายอะไรกับใครทั้งสิ้นก็ไปเอาลูกมะพร้าวมาทำเป็นตุ๊กตานะครับ ก็คุยกับตุ๊กตาที่เป็นลูกมะพร้าวเนี่ยพอให้ ยัง ยังไม่ทำให้ตัวเองไม่เป็นบ้าไปก่อนเพราะว่าอยู่คนเดียวมันบางทีมันก็คิดไปเยอะแล้วก็ ไม่ได้พูดไม่ได้ระบายมันจะเป็นใบ้เอานะครับ <laughs> บางทีนะครับเพราะอยู่นานมากก็เลยเอาลูกมะพร้าวเนี่ยมาเป็น เหมือนกับเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดีแค่ไหนแล้วที่เรามีเพื่อนนะครับอย่างน้อยถ้าหากว่าเป็นเพื่อนไม่ดีหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เราไม่พอใจเขาก็แล้วแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ยังมีเพื่อนอันนี้พูดถึงแค่เพื่อนนะครับแค่พอมีคนคุยกันได้จะป่วยกล่าวไปยายหรือว่าจะเปรียบได้อะไรกับสิ่งที่กับบุคคลที่แวดล้อมเราอยู่ที่เป็นคนสำคัญเช่นพ่อแม่ของเราญาติพี่น้องของเราสามีภรรยาของเราลูกหลานของเราเนี่ยนะครับคนที่แวดล้อมเราอยู่ณขณะนี้ถึงเขาจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ยังดีนะครับยังพอที่จะมีเพื่อนคุยบ้างนะไม่เหมือนกับไอ้พระเอกคนหนึ่งนะที่ผมพูดถึงเป็นหนังฮอลลีวูดที่พูดถึงเนี่ยที่เขาต้องไป เรืออับปางแล้วก็ไปติดอยู่ในเกาะที่ไม่มีผู้คนเลยแล้วเขาติดอยู่นานมากนะครับจนกระทั่งเขาเนี่ย ไม่รู้จะพูดจะอธิบายจะระบายอะไรกับใครก็จนเอาลูกมะพร้าวมาเขียนเป็นหน้าตาคนแล้วก็พูดทุกวันไปทำอะไรมาก็มาพูดกับมะพร้าวลูกนี้มาบอกมะพร้าวลูกนี้ซึ่งมะพร้าวลูกนี้ก็ไม่เคยพูดอะไรด้วยนะ <laughs> ไม่เคยที่จะยินดียินร้ายอะไรด้วยนะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามีคนรับฟังอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เราพอใจในสิ่งที่มีอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ขอให้เราพอใจแต่นะครับให้อย่างน้อยที่สุดอาจจะไม่พอใจทุกอย่างเนาะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ปรับใจเราให้ทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับไอ้ความว่าพอใจในที่ไม่ได้หมายความว่าเราปลื้มใจจังเลยมันถูกใจเรามากเลยไม่ใช่นะครับเพราะไม่มีอะไรที่จะทำให้เราปลื้มใจหรือถูกใจได้มากมายขนาดนั้นหรือว่าทำให้เราชอบใจได้ตลอดเวลามันก็อาจจะทำให้เราแบบ มีเคืองๆหรือว่าไม่เป็นไปได้ดังใจเราบ้างแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็น่าที่จะปรับใจของเรานี่แหละครับ ให้รู้สึกว่าเราสามารถที่จะรับได้เราสามารถที่จะมองในแง่บวกได้โอ้อย่างน้อยเขาก็ยังทำอย่างนี้นะอย่างน้อยเขาก็ยังอยู่เคียงข้างเราอย่างน้อยเขาก็ มีมุมดีๆของเขาคือมุมที่ไม่ดีเราก็พยายามที่จะเอาไปซ่อนเอาไปแอบไว้ข้างหลังก็คือมุมดีๆ มุมที่ไม่ดีของเขาหรือว่า ลักษณะที่เขาแสดงออกต่อเราที่ในทางที่ไม่ดีเราก็มองข้ามไปบ้างก็ได้นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มองในส่วนที่ดีของเขานะเหมือนกับที่หลวงพ่อพุทธทาสท่าน กล่าวกลอนไว้อย่างน่าสนใจว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาสิ่งดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์แก่โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยอันนี้สำคัญนะครับ ทุกคนนั้นมีดีมีเลวปะปนกันมีในมุมดีมุมที่ แย่หรือว่ามุมที่ไม่ น่าที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าไม่น่าที่จะ พอใจด้วยก็ได้หลากหลายนะครับคนเราก็มีหลายแง่หลายมุมมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปเพราะฉะนั้นจงเลือกเอาสิ่งที่ดีที่เขามีอยู่เรามองเขาแต่สิ่งที่ดีนะครับส่วนสิ่งที่ไม่ดีเราก็มองข้ามไปบ้างก็ได้มันถึงจะอยู่ได้แล้วก็อยู่อย่าง มีความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้พอใจในสิ่งที่มีนะครับเงินทองที่มีอยู่ก็ขอให้พอใจในเงินทองทรัพย์สินของเรานะครับที่เรามีอยู่นะครับมันอาจจะไม่มากไม่มายอะไรแต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้แล้วเกิดประโยชน์กับตัวเราเองแล้วก็บุคคลรอบข้างเราด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราควรที่จะพอใจนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องหาอะไรแล้วมีแค่นี้มีเงินในกระเป๋า50 บาท100พอแล้วเราไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเติมและเราพอใจแค่นี้อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับหมายความว่าเราก็หาเพิ่มนั่นแหละแต่ว่า คือมีศักยภาพที่จะหาเพิ่มหาเติมมามากมายแค่ไหนก็แล้วแต่มันแล้วแต่ศักยภาพแล้วแต่ความสามารถของเราแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันยังหาไม่ได้ก็ไอ้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยก็ขอให้พอใจก่อนเพราะว่าถ้าไม่พอใจมันจะเกิดความทุกข์นะคือพยายามที่จะศาสนาเนี่ยพยายามที่จะสอนแบบนี้ว่าถ้าเราไม่พอใจในสิ่งที่มีนะเราเป็นทุกข์ทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยเราก็โอเคมันเกิดประโยชน์นะอย่าเพิ่งไปอยากได้มากไปกว่านี้หรือว่าอย่าเพิ่งไปมองดูคนอื่นที่เขาได้มากไปกว่านี้ดีกว่าเรา หรือว่ามีอะไรที่มากมายไปกว่าเรานะเราก็ให้เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เราก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีอยู่อย่างเต็มที่เราก็แสวงหาเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพอใจอยู่แค่นั้นก็จนพอดีนะครับอันนี้เป็นทุกข์ระยะยาวเลยนะครับอันเป็นความเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวบอกว่าศาสนาสอนผิดไม่ใช่นะครับก็คือเราก็ ใช้ความรู้ความสามารถเราในการที่จะแสวงหาทรัพย์สินเงินทองมรดกหรือว่า ขายอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยที่สุดก็อย่าลืมที่จะพอใจสิ่งที่เรามีอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหลายคนเนี่ยลืมนะครับสิ่งที่อยู่ข้างๆตัวเราที่เราสามารถที่จะหยิบจับเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ทันทีแต่ว่าเราก็ไม่ยอมที่จะหยิบจับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ทันทีมองว่ามันไม่มีค่าไม่มีราคามันยังน้อยไปอะไรต่างๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งๆที่เรามีอยู่แท้ๆเป็นต้นทุนของเราแท้ๆแต่กลับไม่เอามาเป็นต้นทุนที่จะไปแสวงหาในสิ่งที่เอาสิ่งนี้มาเป็นต้นทุนในการที่จะไต่ไปหาสิ่งที่เป็นผลกำไรหรือสิ่งที่มันมากมายไปกว่านี้หรือสิ่งที่ดีไปกว่านี้ก็ด้วยเริ่มจากต้นทุนอันนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่เอาสิ่งที่เรามีอยู่เป็นต้นทุนเลยมัวแต่ใฝ่ฝันมัวแต่ฝันหาสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่ดีหรือว่ามากมายไปกว่านี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ความฝันมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเรานะครับอันนี้ก็อยากให้ มาลองตระหนักดูตรงนี้นะครับถ้าหากว่าคิดได้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะพ้นจากทุกข์หรือว่าสามารถที่จะคลายความรู้สึกเดือดร้อนใจความทุกข์ใจที่มีอยู่ณปัจจุบันได้นะครับอย่างต่อมาก็คือ ยินดีในสิ่งที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน เข้ามาในชีวิตเราจังหวะชีวิตเราที่ได้พบประสบเจอกับอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้เรายินดีในสิ่งที่ได้เช่นเราได้รับ ค่าตอบแทนเท่านี้นะครับต่อเดือนต่อวีคต่อวันอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เป็นรายได้สิ่งที่เป็นค่าตอบแทนของเราเนี่ยมันมีเท่านี้นะครับก็ขอให้ยินดีในสิ่งที่ได้นะครับก็คืออย่างน้อยที่สุดเราก็ยังมีได้นะครับ <laughs> ใช่ไหมบางคนไม่มีรายได้มาจากทางไหนเลยมืดตื้อไปหมดเลยนะครับมันตันไปหมดมันไม่มีทางได้แต่ถ้าได้มาแม้จะเล็กจะน้อยก็ขอให้เรายินดีนะครับสิ่งที่เราได้รับเช่นได้รับความ ดูแลเอาใจใส่สิ่งที่เรา ได้รับเป็นวัตถุเงินทองสิ่งของหรือว่าคนที่ อยู่แวดล้อมตัวเราเองนะครับเราได้เขามาเป็นพ่อเป็นแม่ได้เขามาเป็นลูกได้เขามาเป็นสามีภรรยาได้เขามาเป็นเพื่อนได้เขามาเป็นญาติได้เขามาเป็นเพื่อนร่วมทำงานก็ถือว่า มันก็ดีนะได้เขามาเป็นเจ้านาย <laughs> อันนี้นะครับก็ถือว่าต้องยินดีในสิ่งที่เราได้ยินดีในที่ไม่ได้หมายความว่าโอ้เราต้องชอบไปซะทุกคนบางคนก็ไม่น่าชอบใจก็มีนะครับบางคนก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องปรับตัวให้ได้อย่างน้อยที่สุดโอ้ ก็มองในแง่บวกอีกแล้วว่าอย่างน้อยที่สุดคนเหล่านี้ เขาอาจจะไม่พอใจเราเขาอาจจะไม่ดีที่สุดในความคิดของเราแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันรุนแรงหรือว่าชั่วร้ายเลวทรามมากไปกว่านี้อย่างน้อยที่สุดเขาก็ ยัง เป็นเพื่อนยังเป็นคนที่เราสามารถที่จะเห็นเขาได้ในทุกๆวันอย่างน้อยที่สุดก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานเรายังเป็นเจ้านายเรายังเป็นพ่อแม่ของเรายังเป็นลูกหลานของเรายังเป็นสามีภรรยายังเป็นญาติยังเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นของเราก็อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ชีวิตของเราไม่ได้เหงานะครับอย่างน้อยก็ทำให้ชีวิตของเราก็ดูมีสีสันถ้ามองในแง่บวกนะครับแต่ถ้าเรามองในแง่ลบปุ๊บเจออะไรปุ๊บคนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้คนนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะรู้สึกว่ากระวนกระวายใจ ไม่พอใจไม่ยินดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่แวดล้อมตัวเรา หรือว่าจะเป็นค่าจ้างค่าตอบแทนที่เราได้มาหรือว่าจะได้รับเป็นอามิสสิ่งของของอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาตำแหน่งหน้าที่การงานที่ได้มาก็ถือว่า ให้ยินดีนะครับทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ดีที่สุดแล้วก็ได้รับในสิ่งใดมาก็ขอให้เราเอาสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยให้นำมาให้เกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดหรือนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะได้อาจจะมีสิ่งใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะได้สิ่งใดก็ขอให้พอใจในสิ่งที่มีแล้วก็ขอให้ยินดีในสิ่งที่ได้เพราะว่าณขณะนี้เดี๋ยวนี้นะครับณปัจจุบันนี้ก็คือมันได้แค่นี้มันมีแค่นี้ถ้าไม่พอใจในสิ่งที่มีถ้าไม่ยินดีในสิ่งที่ได้ซึ่งมันมีอยู่เท่านี้เราก็ไม่รู้จะไป พอใจในอะไรนะครับถ้าเรามัวแต่จะไปใฝ่ฝันถึงสิ่งที่ดีสิ่งที่มีมากมายสิ่งที่เราใฝ่ฝันว่ามันจะต้องดีกว่านี้มันจะต้องได้มากกว่านี้ซึ่งมันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งยังไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเราก็ไปพะวงอยู่กับอนาคตมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมครับหรือจะไปมองดูคนที่เขามีมากกว่าเขาดีกว่าเราก็เป็นทุกข์ทำไมเราไม่ มันมีความสุขอยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่ณขณะนี้นะครับ อันนี้ก็จึงเป็นที่มาของคำว่าขอให้เรานะจงพอใจในสิ่งที่เรามี แล้วก็ยินดีในสิ่งที่เราได้ และถ้าหากว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือว่าตระหนัก อยู่ในใจของเราให้เกิดขึ้นในใจของเราจริงๆในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ ก็จะเกิดผลดีมากๆนะครับ อย่างน้อยที่สุดเราก็มีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราได้ในสิ่งที่เรามีนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจนะครับ ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ ที่จะได้ทำคลิปดีๆมาบอกเล่ามานำเสนอให้กับเพื่อนๆในโอกาสต่อๆไป หรือถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์เช่นกันนะครับ อยากจะแชร์ไปให้กับคนอื่นๆได้รับรู้รับทราบให้มันกว้างออกไปนะครับ แชร์ให้คนอื่นที่เขา อาจจะยัง เหมือนกับว่าไม่เคยได้ฟังในมุมมองในทัศนคติแบบนี้ หรือว่าในมุมมองแบบนี้ก็ลอง แชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ลองฟังดูนะครับ ลองรับชมดูเพื่อที่จะได้เกิดแนวความคิดดีๆ คิดไปด้วยกัน แล้วก็ได้แนวความคิดดีๆก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นขอให้ช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆฟังอยู่ณขณะนี้นะครับ เห็นว่ามันดีก็แชร์ไปด้วยก็แล้วกันฝากแชร์ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือถ้าหากว่าอยากจะคอมเมนต์หรือว่าติชมเข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ที่ยังไม่ได้ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เลยนะครับ ก็ขอให้ช่วยติดตามเป็นเพื่อนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ที่ผมตั้งใจจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอต่อๆไปในโอกาสต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ